ข่าวดีครับรัฐบาลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 4 เดือนรวด จะเป็นการช่วยเหลืออะไรนั้นมาดูกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้บอกว่าทางครม.เนี่ยได้มีมติเห็นชอบที่จะมีมาตรการครับลดภาระค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนนะครับซึ่งมาตรการนี้เนี่ยเขาสิ้นสุดไปแล้วเมื่อประมาณธันวาคมปี 67 ที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าค่าไฟฟ้าสูงขึ้นอีกแล้วนะครับรัฐบาลก็เลยเดี๋ยวจะบรรเทาต่อละกันโดยจะปรับลดค่าไฟฟ้าลงนะครับจากประมาณ 16 บาท 5 สตางค์ต่อหน่วยเนี่ยนะครับจะปรับลดลงนะครับสำหรับในงวดที่จะช่วยเหลือนะครับรัฐบาลได้ช่วยมาตั้งแต่เดือนมกราถึงเมษายนรวมระยะเวลา 4 เดือนนั่นเองนะครับโดยจะมีการปรับลดค่าไฟฟ้าให้กับกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะครับประกอบไปด้วย 1. ผู้ใช้ไฟที่อยู่ในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.นะและเป็นผู้ที่ใช้ไฟอยู่ในพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ. 2 นะครับจะต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยรายย่อยนะครับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.และ 3 ผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการการไฟฟ้าสัมปทานสวัสดิการกองทัพเรือซึ่ง 3 กลุ่มนี้จะได้รับการช่วยเหลือนะครับซึ่งมาตรการนี้เนี่ยรัฐบาลคาดว่าจะสามารถช่วยประชาชนได้ประมาณ 21 ล้านคนเลยนะคุณผู้ชมนะซึ่งใช้งบประมาณ 1,700 ล้านกว่าบาทนะครับหรือว่าถ้าหารเป็นรายเดือน 4 เดือนเนี่ยจะช่วยอยู่ที่ประมาณ 425 ล้านบาทต่อเดือนนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเลยถ้าหากว่าคุณเนี่ยอยู่เงื่อนไขที่อยู่อาศัยในประเภทเหล่านี้เนี่ยก็มีโอกาสได้รับส่วนลดในบิลค่าไฟฟ้าเลยนั่นเองครับจะต้องมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนด้วยนะครับก็หลักๆก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางนั่นแหละครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้นะครับจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของกลุ่มเปราะบางก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียแล้วเจอกันในข่าวถัดไปนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ